สนับสนุน จาก กระทรวงเทคโนโลยี
ครับเชิญทุกท่านนาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิ อะระหังสัมมาพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาทวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกายะติสรเนนะสะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ท่านวันชัยสุขจังหวัดกำแพงเพชร ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด อาคารห้องสมุดประชาชน และสำนักงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโกสัมพีในวันนี้ ห้องสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานปลัดซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากวัดเกาะรากเสียตำบลเพชรชมพู และการสนับสนุน จากเจ้าอาวาสวัดผู้นำชุมชนนักศึกษา ขึ้นในห้องสมุดอำเภอโกสัมพีนคร เพื่อให้บริการด้านการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษา ผู้นำชุมชนและประชาชนทั่วศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอที่ก่อสร้าง พร้อมกันนี้สำนักงานกศนล้านแปดแสนบาท เป็นอาคารห้องสมุดประชาชน และสำนักงานการศึกษานอกระบบและการหน่วยงานองค์กร ภาคีเครือข่ายของอำเภอโกสัมพีนคร ทุกภาคส่วนอย่างดียิ่ง
รายนามผู้ที่รับเกียรติบัตร องค์การบริหารส่วนตำบลโกสัมพี สอง นายสาครลมไทยสงฆ์รองประธานคณะกรรมการหรรษากศนโกสัมพีนคร นายรุ่งโรจน์เดชผล ภาคีเครือข่ายดีเด่น
ทุกอำเภอ คุณครูอาจารย์เพื่อนข้าราชการและเจ้าที่ในสังกัดกศนทุกท่าน ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสมาชิกสภาที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมเอง ต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนหมู่บ้านของชุมชนเนี่ย หรือที่เรียกย่อๆว่าบวรนี่ครับบใบไม้วแหวนรอเรือ บวรบ้านวัดโรงเรียนนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันกับภาครัฐภาคราชการนะครับ ท้องนะครับในโอกาสนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทางฝ่ายสงฆ์โดยเฉพาะทางเจ้าคณะอำเภอโกสัมพีนคร และ ฝ่ายสงฆ์ พระสงฆ์ทุกรูปนะครับทุกฝ่ายที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนเมตตาและก็ ในกิจการดีๆอย่างนี้ขอขอบคุณทางกศนนะครับเรียกกศนแล้วกันเพราะชื่อเป็นทางการนี่ยาวหมุดแห่งนี้อยู่เป็นประโยชน์กับพี่น้องไปอย่างยั่งยืนยาวนานนะครับบัดนี้ ได้เวลาสมควรผมขอเปิดอาคารห้องสมุดประชาชนโกสัมพีนครของกศนและอาคาร สำนักงานของกศนโกสัมพีนครณบัดนี้ครับขอขอบคุณครับ
ตะปังสังเกเตเตตังสุกันโนสุโม โตจะตุเย พระมจาริสุปตัง
ครับท่านที่มีท่านท่านส่วนราชการก็ตามครับคุณครูครับเชิญครับถ่ายรูปร่วมกับผู้ว่าการจังหวัดกำแพงเพชรที่หลังจากที่จะเปิดตรงนี้
คันนั้นไม่มีใครเลย
เปิดทุกวันไหม
มี Wi-Fi ป่ะตรงนี้ มีไหม เออดี
ไวไฟแล้วเราไม่ล็อกรหัส
อ๋อ
ทันสมัยนะ ไอ้การ์ตูนโคนันน่ะสมัยก่อนเนี่ยพ็อกเก็ตบุ๊กอย่างเงี้ยนะโอ้ต้องไปหาซื้อเราอยู่ต่างจังหวัดนะที่ลูกก็บอกแล้วพ่อตอนนี้ถึงตอนนี้นะกรุงเทพไม่มีพ่อหาให้หน่อย <laughs> โคนันเนี่ยตั้งกี่ตู้ไม่รู้นะ
ผอครับ ถือหนังสือโชว์คนละเล่มก็ได้
ได้ครับ
ได้ครับได้
ได้ฮะ อืม
มองกล้องนะครับ เอาเอากระดาษวางก่อนได้ไหม มองกล้องครับ
โอเค
ครับ
ครับ
ห้ามรถเราได้เรา เจอภาษาเรากินเลย
ข่าวกำแพงเพชร คนที่นี่ส่วนใหญ่
แต่ได้
ถามถามก็ใครมา
ใหญ่
เราบริจาคก่อน
อยู่ในพื้นที่สามปี
อ๋อนี่เป็นออฟฟิศ
ป้องกัน
หลักๆก็สองคน
แต่ก็
ชัดเจนเลยครับ
อ่าไปนั่งเขียนอ่าท่านทั้งหลายเชิญนั่งก่อนไม่เป็นไร
จะต้องมีหนังสือสารคดีวิชาการสังคม
อยากไหนครับ
ฮะ
อยากไหน
เฟซบุ๊กอะไร
เขาบอกว่า
ได้รับความอนุเคราะห์จากกระทรวง
เครื่องทั้งหมดเนี่ย
อ่าได้ครับ ไปนอนไปนั่งดูพัก
เด็กเป็นหมดแล้ว
เริ่มต้นเรียนไว้ มันเป็น โอ้ที่เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง ท่านที่เข้ามา ใช้บริการคอยแนะนำ ครับและก็สาธิตในการใช้ปัจจุบัน บ้านหนังสืออัจฉริยะ นะครับ เพราะในปี การเป็นการรัฐบาลได้จัดหนังสือพิมพ์ให้
ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทาง หวังที่เลือนลาง ยังมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรีได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย ก้าวไปพร้อมกันทุกคน โลกในยุคโลกานุวัตร รู้กันแน่ชัดการศึกษามีค่ายิ่งล้น เรามีความรู้เพื่อสร้างสรรค์และรู้ทันคน มิใช่รู้เพื่อช่อชน เราเป็นคนมีธรรมคำชูกศนเพื่อปวงประชา พร้อมสร้างศรัทธา ประชาให้มีความรู้ อ้อมแขนแห่งรัฐจะ คอยอุ้มชู และจะเป็นผู้ อยู่เคียงพ้องปวงประชา
โอเค กิจกรรมเดียวเท่านั้น กระเป๋า
โลกในยุคโลกานุวัตร รู้กันแน่ชัดการศึกษามีค่ายิ่งล้น เรามีความรู้เพื่อสร้างสรรค์และรู้ทันคน ไม่ใช่รู้เพื่อช่อชน เราเป็นคนมีธรรมคำชูกศนเพื่อปวงประชา พร้อมสร้างศรัทธา ประชาให้มีความรู้ อ้อมแขนแห่งรัฐจะคอยอุ้มชู และจะเป็นผู้ อยู่เคียงพ้องปวง ประชา
เลือกเกิดไม่ได้ ผิดไหมที่เกิดมาจนกำเนิดเกิดมาเป็นคน ต่ำต้อยโดยการศึกษา จบชั้นป สี่อยากเรียนถึงปริญญา อาภัพในวาสนา เกิดมาไร้คนเสริมโซ ลำบากก็สู้ ถึงแม้จะอยู่เดียวได้ ยังดีที่มีแรงกาย จะขายเป็นทุนสร้างฟ้า สมัครเรียนต่อ ที่กศนอีกครั้ง คราวนี้ต้องสมดังหวัง เป็นวันที่รอมา นานเหน็ดเหนื่อยเพียงใดคนจนรุ่นใหม่ขายแรงเล่าเรียนมันอ่านขีดเขียนภาคเพียนไปตามตำรา งานหนักเรียนเหนื่อยบางครั้งก็มีน้ำตา อาจารย์ให้คำปรึกษา คอยมาเป็นกำลังใจ เหน็ดเหนื่อยเพียงใดคนจนรุ่นใหม่ขายแรงเล่าเรียนมันอ่านขีดเขียนภาคเพียนไปตามตำรา